กลับมาเกาะติดกันต่อนะคะดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันที่เมื่อวานคุณภูมิธรรมสั่งการในที่ประชุมคอรอมอนะคะให้ทางสมชเนี่ยไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกลาโหมรวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยให้ไปรวบรวมความเสียหายแล้วเตรียมร่างคำฟ้องจะเอาผิดกัมพูชาทั้งทางแพ่งทางอาญาทั้งในและต่างประเทศด้วยแล้วกลับมาเจาะเรื่องนี้กันนะคะคุณสุรนันท์คะมัน มันสามารถฟ้องกัมพูชาได้เหรอคะ
คือมันก็มีช่องทางนะครับแต่
เอาในประเทศก่อนในประเทศเนี่ยเราฟ้องเขาได้ไหม
ในในประเทศฟ้องได้อยู่แล้ว
ฟ้องได้แต่เราเอาผิดเขาได้ไหม
ก็ตอนตอนที่คลิปหลุดก็ยังมีท่านรองเลขาธิการนายกท่านสมคิด
เอาท่านสมคิด
ไปฟ้องเลย
แก้เกี้ยวหรือเปล่า
ก็มันก็ฟ้องแก้เกี้ยวเพราะคุณจะเอาฮุนเซนกลับมาติดคุกตรงนี้ได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยมัน
อืม
มันเป็นการฟ้องในเชิงที่ผมมองอันนี้นะ
ค่ะ
มันเป็นการฟ้องในเชิงที่เหมือนกับว่าได้ตอบประชาชนได้ว่ารัฐบาลไทยได้ทำอะไรแล้ว
เรา action แล้ว
แล้ว action อันนี้ตอบตอบคนไทย
อ๋อ
ในในความรู้สึกผมคือตอบคนไทย
ฟ้องได้แต่คงจะเอาผิดจริงๆไม่ได้
ไม่ มันยากมากแม้กระทั่งขึ้นศาล ไอ ซี ซี เนี่ย เราก็ไม่ได้เป็นภาคี
อ่ะนั่นน่ะสิ
ใช่ไหมฮะถ้าฟ้องเป็นอาชญากรสงครามเงี้ย
ค่ะ
เอ่อ มันก็มันก็มันก็มีความยากของมัน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะหนึ่งต้องใช้การเมืองการทูตแล้วก็บีให้โลกบีบแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยต้องต้องบอกสมเด็จฮุนเซนกับคุณมาเนตแต่ว่า คุณไปถอนเรื่องมาจากศาลโลกซะ
อ๋อสี่ข้อพิพาทที่ยื่นไป
อ่า เพื่อที่เพื่อที่จะได้แสดงเจตนารมณ์บริสุทธิ์ว่าเราจะมาตกลงกันพัทวิภาคีเรื่องชายแดนได้
ค่ะ
แต่อันหนึ่งที่ผมคิดว่าควรทำแต่ไม่ทำก็คือใช้ปปงใช้กับเรื่องการฟอกเงิน
คืออะไรคะ อายัดทรัพย์เหรอคะ
ตรวจสอบเลยว่าเครือข่ายของสมเด็จฮุนเซนในประเทศไทยเนี่ย มีอะไรบ้าง
อืม
เงินฝากอยู่ตรงไหน
อืม
อ่าทีนี้ไอ้การฟ้องอย่างเนี้ยคดีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นนำไปสู่ตรงนั้นได้จริงๆวันนี้คุณภูมิธรรมเองในฐานะรักษาการนายกก็บอกปปงบอก ดี เอส ไอ เลย ที่ไปเล่นพรรคการเมืองอื่นยังทำได้ <laughs> ใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยไม่ตรวจสอบเลย
เออ ค่ะ
ถือเป็นถือเป็นถือไปมาเป็นบุกรุกประเทศไทยบุกรุกอธิปไตยไทยทำให้ประเทศคนไทยเสียหายตายทหารไทยตายพิการ
ค่ะ
ใช้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเลยปปงตรวจสอบเลย
อือฮึ
ใช่ไหมกรณีของก๊กอาน
อืม
ก็ยังทำได้เลย
ใช่
แล้ว ก๊กอานทำไมทำแล้วมันหายไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหมก็แสดงว่าตอนนั้นทำทำแก้เกี้ยวทำไม่ได้ทำแก้เกี้ยวทำ ทำเพื่อขู่ฮุนเซนหรือเปล่าว่าฉันยังรู้นะว่ามีอะไรอีก
อ๋อ
อ่า ซึ่งตรงเนี้ย วันนั้นคุณทักษิณชินวัตรไปพูดที่อสมทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยังพูดเลยว่านี่ยังมีอีกนะ ที่มีคอนโดผมก็เพิ่งรู้นะว่าเมืองไทยมีคอนโดพันล้าน
อ๋อเหรอ
เอออีกสามรายคุณคุณหมิวไปฟังสิ
แปลว่าคุณทักษิณน่าจะรู้ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออคุณทักษิณคงรู้ข้อมูลอะไรแต่ว่าในฐานะคนไทยเนี่ยที่เราไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าคุณทักษิณรู้หรือปปงรู้ ดี เอส ไอ รู้เนี่ยมันต้องดำเนินการ
อายัดทรัพย์สินตรงนี้เอาไว้
ใช่อันเนี้ยมันจะสร้างความเจ็บปวด
ซึ่งเราทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้เพราะว่าเราก็ประกาศว่าคุณคุณเซนเป็นผู้บุกรุกเราอยู่แล้วมีหลักฐานชัดเจนดูแผนที่
อืมใช่
ใช่ไหมรบเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องใช้ตรงนี้
ค่ะ แล้วทำไมเราไม่ทำอะคะถ้าอย่างนั้น
ก็ปัญหาก็คือว่าคุณเซนกำอะไรไว้ในมือตัวเองบ้าง
อืม
คงไม่ใช่มีคลิปเดียวอะ
อ
ใช่ไหมอาจจะมีอีกหลายเรื่องอันนี้ไม่ได้กล่าวหาแต่เราวิเคราะห์กันนะ
ืม อืม
ว่าก็คุณเซนก็อาจจะรู้อะไรอีกหลายเรื่อง
เพราะดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้จะเอาผิดฮุนเซนฮุนมาเน็ตจริงจังนะ
เหมือนกับเหมือนกับมันบลัฟกันไว้
เออบลัฟกันไว้
มันมันบลัฟกันไว้
ฝั่งนี้ก็กำฝั่งนี้ก็กำ
อ่า เหมือนเหมือนกับเหมือนสมัยก่อนคุณหมิว สงครามเย็นอะ
ค่ะ
อเมริกากับรัสเซียเอานิวเคลียร์จ่อใส่กันแต่ไม่ยิงเพราะรู้ว่ายิงก็ตายหมดตายหมู่
อืม
ถูกไหมวันนี้ก็เหมือนกับ ขู่กันอย่างนี้
ค่ะ
ปัญหาของผมก็คือว่า ทำไมประเทศไทยต้องไปอยู่ในสถานะนั้น
นั่นน่ะสิคะ
ถูกไหมครับคนไทยต้องอยู่ในสถานะนั้นที่ผมที่ผมเรียกร้องให้คุณแพทองธารลาออกเนี่ยผมไม่ได้มีอคติอะไรเลยนะมันเป็นเรื่องที่ควรทำ เป็นเรื่องที่ควรทำหนึ่งเนี่ย เอ่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าที่คลิปหลุดนั้นนะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยทางการเมือง
ค่ะ
ถูกไหมครับ คดีคุณแพทองธารศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ไม่เดินต่อด้วยซ้ำ
จำหน่ายออกไป
จำหน่ายออกไปคุณแพทองธารก็ไม่ติดเรื่องจริยธรรมไป
ค่ะ
ฟอกตัวเองไปอะไรไปอบรม ไปฝึกวิทยายุทธอ่ะคำเพราะหน่อยฝึกวิทยายุทธแล้วก็กลับมาใหม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือประเด็นที่ผมพยายามพูดก็คือว่า เราจะไม่เป็นลูกไก่ในกำมือฮุนเซน ถูกไหม
ค่ะ
ผู้นำใหม่จะเป็นนายกคนใหม่จะเป็นแม้กระทั่งจะเป็นอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริแกก็ไม่ได้ติดหนี้อะไรบุญเซนฮุนเซน
แต่คุณชัยเกษมก็มาจากพรรคเพื่อไทยนะคะ
ใช่หรือจะเป็นคุณอนุทินเลยไหมล่ะ หรือจะเป็นคุณพีรพันธ์ไหมล่ะเพื่อให้ประเทศรอดในสามเดือนหกเดือน
อืม
ฮุนเซนจริงๆคุณหมิวไปฟังสิมีอยู่ช่วงหนึ่งส่งสัญญาณด้วยซ้ำไปว่า เนี่ย
อยากให้เปลี่ยนตัวนายก
ถ้าเปลี่ยนตัวนายกเนี่ยฉันจะคุยด้วย
อื
เพราะฮุนเซนเองเนี่ยก็รู้ฮุนเซนรบมาตลอดชีวิต
ม ค่ะ
ฮุนเซนเนี่ยผมว่า ถึงเราจะมองฮุนเซนเป็นคนไม่ดีแล้วผมก็ไม่ได้ชอบแกมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าแล้วก็เป็นเป็นลักษณะกองโจรอ่ะเป็นโจรอ่ะ
อืม ๆ
แล้วมาบุกประเทศไทยแต่ว่าแกก็เป็นนักการเมืองและเป็นเป็นคนที่รู้ความเสียหายของสงครามพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะรบและส่งคนมาตายเนี่ยแกก็คงหาทางลงอยู่ตอนนั้นผมยังวิเคราะห์เลยว่าเฮ้ยดูดีๆนะ
อืม
ถ้าเราการทูตการเมืองเราแข็งแรงเนี่ย แกมีทางลงโดยที่แกไม่เสียหน้า ใช่ไหมอย่างอย่างพอจะใช้คำว่าถอยทหาร
ค่ะ
แกไม่ยอม
ไม่ยอมถอย
ถอยไม่ถอยไม่ได้ถอยปรับกำลังเฉยๆ
ไม่ถอย ใช่
นะปรับกำลังเฉยๆ
แต่ก็คือถอยนั่นแหละ
ก็คือถอยนั่นแหละเราเองก็ปรับกำลังเราก็ไม่เสียหน้า
อ๋อ
อ่าถูกไหม แต่จริงๆพอมันยันกันอยู่เผชิญหน้ากันอย่างนั้นแล้วเนี่ยแล้วมี แล้วฮุนเซนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้นำอ่อนแอ
อือฮึ
แล้วฉันมีอะไร สักอย่างหนึ่งอยู่ในกำมือฉันเนี่ย
อือฮึ
ที่ที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับผู้นำเราได้อีก เขาก็ตัดสินใจลุย
อืม เขาก็เลยบุกเราหรือเปล่าคะ
เขาก็เลยบุกเรา เขาเลยบุกเราเพราะว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการเปลี่ยน ไอ้เส้นเขตแดนบางตัว ปราสาทสามปราสาทเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากแต่ว่า หมายความว่าในในในความสำคัญทางประวัติศาสตร์มันสำคัญนะ
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมแต่ว่าได้ปราสาทไปสามปราสาท ไม่เท่ากับลากเส้น
ไปในทะเล
บางเส้นลงไปในทะเล
อ๋อทรัพยากรมันเยอะกว่ากัน
อ่า ซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลซึ่งเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
ตอนต้นที่คุณแพทองธารรัฐบาลเศรษฐาและคุณแพทองธารเข้ามาเนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มีการพยายามหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม ๆๆ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ในที่สุดแล้วกระแสประชาชนไทยยังไม่ยอมรับตรงนั้น
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องมันก็เงียบไป
อืม
นะฉะนั้นวันนี้เราก็เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันคืออะไร ถูกไหมฮะว่าความขัดแย้งตรงนี้มันคืออะไรแต่มันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างประชาชนไทยกับประชาชนเขมร
แต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาอยากหาทางลงจริงๆเนี่ย ทำไมกัมพูชายังยั่วยุเราทั้งๆที่เราหยุดยิงกันอยู่คะ
อ้าวนาทีนี้เนี่ยมัน มันเสียหน้านะคุณหมิว
เมื่อวานส่งทหารมารื้อลวดหนามช่องอันมา
อ่ามันเสียหน้านะ
ส่งโดรนเข้ามาไม่หยุดเลยค่ะ
อ่ามันเสียหน้าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ไว้ใจเรา ในในมุมมองเขา
ไม่ไว้ใจเราเรื่องอะไร
ในในมุมมองเขาในมุมมองเขาเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
เราได้เรา สิบเอ็ดจุดเนี่ยถึงเราจะคุมพื้นที่ไม่เบ็ดเสร็จเสด็จน้ำอย่างที่เขาต้องการจริงๆ
ค่ะ
สองจุด
อือฮึ
ถูกไหมประมาณ
ช่องอันม้ากับปราสาทตาควาย
อ่าสองจุด แต่ว่าเราก็เป็นผู้ชนะนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ในทางศึกเนี่ย เราเราชนะศึก
ในทางศึกเราชนะ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเผลออีกนิดนึงเนี่ย ดีไม่ดีเรายึดได้หมดเลย
อา
อ่าทีนี้ ทีนี้เขมรเองก็อาจจะมีความตั้งใจว่าแหมถ้ายึดคืนได้สักนิดนึง
อืม
อื มมันก็ทำให้ฉันสามารถพูดได้ว่า สมมตินะ
เพราะตอนนี้คือเสียหน้าอยู่
สมมติเขาเขาเอาเนินสามห้าศูนย์ไปได้ซึ่งเราไม่ยอมนะแต่สมมติเขาเอาเนินสามห้าศูนย์ไปได้ปราสาทตาควายได้
อะฮะ ค่ะ
สูงข่มลงมาถูกไหม
ใช่
ฮุนเซนก็อาจจะเคลมว่าเนี่ยเห็นไหมประชาชนชาวเขมรฉัน เอาตรงพื้นที่เขมรที่เป็นอธิปไตยของเขมรคืนมาได้
อา
อ่านี่เป็นนี่เป็นทางการเมือง
เป็น เป็นกลยุทธ์ในการเรียกคะแนนความนิยม
เป็นกลยุทธ์ของเขาเป็นกลยุทธ์ของเขา
ทั้ง ทั้งที่ตามข่าวคือทหารกัมพูชาเสียชีวิตเยอะมาก ถึงขนาดฮุนเซนไม่มาเก็บศพด้วยซ้ำเลยนะคุณสุรนันท์
ใช่แล้วผมว่าเราทำได้ดีมากนะทหารไทยอ่ะ
อืม
ก็คือเก็บศพแล้วส่งคืนให้ตามตามหลักมนุษยธรรมเลย
เรายังให้เกียรติอะ
เราให้เกียรติเราให้เกียรตินักรบเขามากแล้วเป็นเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมหมด
ค่ะ แต่กัมพูชาปฏิเสธศพตัวเอง
ก็เขาไม่อยากให้นับ
เพราะอะไรคะ
อ้าวถ้านับว่าตายเป็นพันเนี่ย
แปลว่าสูญเสีย
ใช่ฮุนเซนยิ่งจะ มีความการเมืองที่สนับสนุนฮุนเซนอยู่ก็อาจจะเริ่มเอ้ย ไหวไหม
เอ้ยแต่มันปิดไม่ได้ไหมคะคนเสียชีวิตเป็นพันๆคน
ในในการที่ ครอบครัวฮุนคุมสภาพทั้งหมดของประเทศน่ะ
คุมสื่อคุมกองทัพอืม
คุมสื่อคุมอะไรหมดเนี่ย ผมค่อนข้างว่าเขาเบ็ดเสร็จอาจจะก็อาจในในโซเชียลก็อาจจะมีพูดกันบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
สุดท้ายเขาน่าจะคุมได้
สุดท้ายเขาน่าจะคุมได้แต่ถ้าประชาชนก็เหมือนกับคนไทยแหละ
อือฮึ
ในที่สุดในสภากาแฟในการคุยกันก็ต้องมีมีความจริงปรากฏ
มีพูดคุยกันบ้าง
อ่า
คุณสุรนันท์คิดว่าโอกาสยิงปะทะกันใหญ่ๆยังมีอยู่ไหมคะ
มีครับมี
ยังมีอยู่เหรอคะ
มันยังเปราะบางมาก
แต่การประชุม จี บี ซี ก็ยังยังเดินต่อ
จีบีซี ก็เป็นกรอบใหญ่ๆ ถูกไหมครับแล้ว เจ บี ซี ในที่สุดเนี่ยถ้ามันกลับมาเหมือนปลายปีหกเจ็ด ก็คืออ่าบางจุดก็ลาดตระเวนร่วมกันเห็นกันไม่ยิงกัน ยังไม่รู้ว่าหมุดอยู่ตรงไหนจริง นะครับเอ่อหรือว่า จริงๆเรารู้แต่ว่าเขมรก็ทำเป็นไม่รู้หรือเราละเมิดเราเราก็บอกให้กลับไป
อืม
ก็อยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ซึ่งอันนั้นเป็นอีกเรื่องที่ที่ต้องคุยกันนะนะแต่ว่าถ้ามันอยู่อย่างนั้นแล้วมันไม่ยิงกันมันก็ดีนะ
ค่ะ อือฮึ
มันก็ดีหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่สูญเสียทหาร นะครับ
แต่เราไว้ใจกัมพูชาไม่ได้หรือเปล่าคะ
เอาไว้ใจจะไม่ได้แล้วก็แต่ว่าผมอยากให้ในในเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยผมมองว่า ถ้าหยุดยิงได้จริง นะครับ ไอ้การเจรจาชายแดนเนี่ยก็คงยาวไปอีกเยอะนะครับวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ก็ออกมาบ่นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ว่าเสียเสียระบบอาเซียนหมด
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าการทูตไม่การทูตไม่ไม่แข็งแรงแล้วภาวะผู้นำ
ค่ะ
ด่าภาวะผู้นำด้วยนะคงด่าทั้งสองประเทศอะนะครับทีนี้ที่ผมบอกตรงนี้ก็คือว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอีกจุดหนึ่งคุณหมิวที่เราเห็นใจน่าเห็นใจมากก็คือ ประชาชนคนไทยสองแสนกว่าคนนะ
ที่อพยพออกมา
ที่อพยพเขาก็อยากกลับบ้านเขา
อืม ใช่
ถ้าถ้าชายแดนมันสงบได้
เขาก็กลับได้
มันก็ดีมันก็ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าปะทะถ้าเขมรปะทะอีกทีรอบนี้ผมก็สนับสนุนนะ ยึดจุดยุทธการทั้งหมด
ไปพนมเปญเลยไหมคะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ทำลายทำลายอาวุธที่สามารถพวกพวกเครื่องยิงจรวด
อ๋อเหรอ
รถยิงจรวดต่างๆเนี่ยในหลากหลายรูปแบบเนี่ยทำลายให้หมด
คือเราต้องแบบเอาให้ราบคาบ
แล้วทหารเรือก็ ไหลทวีปตามพระบรมราชโองการ สองพันห้าร้อยสิบหก
ขีดเส้นให้ชัดเลย
ขีดเส้นให้ชัด แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ เจ บี จี บี ซี หรือ เจ บี ซี จะขีดเส้นให้ชัดหรือไม่ชัด
ค่ะ
เราอะต้องขีด
เราต้องเป็นคนขีด
วันนี้จริงๆกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศกรมแผนที่ทหารเนี่ย
ค่ะ
ต้องนั่งขีดกันเลย
อืม
ต้องนั่งขีดกันเลยแล้วก็ใช้ดาวระบบระบบดาวเทียมเขาเรียกว่าระบบอะไรถ้า ไลเดอร์ หรืออะไรเนี่ยยิง
ค่ะ
แล้วบอกเลยนี่คือเส้นเรา
เออพลอตแผนที่เลย
พลอตแผนที่ไปเลย
คือเราชนะจริงๆเราเราค่อนข้างได้เปรียบในทางทหารนะคะอำนาจต่อรองเราต้องเยอะกว่า
แล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็พันธมิตร
ค่ะแต่
ผมผมเชื่อว่าเราเราขีดเส้นปั๊บเนี่ยนะทหารยันปั๊บ
แต่ กัมพูชาต้องยอม
เขมรอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนินนี้ของฉัน ไม่คุย
แล้วยังไงคุณก็เข้ามาลุกไม่ได้
เออคุณก็ลุกไม่ได้
เมื่อวานนี้ในการประชุม จี บี ซี มันมีข้อสังเกตว่าเราได้เสนอเงื่อนไขไป แปดข้อ
ครับ
ฝั่งกัมพูชาเนี่ยนั่งนิ่งเลยค่ะ ไม่โต้แย้ง ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย มันผิดปกติไหมคะคุณสุรนันท์
ก็ก็เป็นสไตล์อยากรู้ก่อนว่าทำอะไร เราก็เสนอแต่กรณีเราก็เสนอกรอบกว้างๆเรื่องชายแดนเรื่องไม่เคลื่อนกำลังเรื่องไม่มีอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า คืออย่างเมื่อวานเราก็เสนอว่าที่ยั่วยุเรื่องโดรน ลดการยั่วยุได้ไหม
อ่า
การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงให้หยุด
เขาก็ไม่พูดหรอกเพราะเขายั่วยุอยู่ ใช่ไหม
คือที่เขาเงียบเนี่ยเพราะมันคือสิ่งที่เขาทำ
คือ แล้วจริงๆเนี่ยผมนะก็พูดตรงๆนะพูดไม่ได้หิวสงครามเลยแล้วนะ ก็สอยมันไปเรื่อยๆนั่นแหละโดรนตัวละสิบล้านตัวละแปดล้านตัวละทักกี่ล้านก็ตามเนี่ย มันเขาไม่ได้มีเงินมาซื้อใหม่นะ
อ่าแล้วก็สอยไปเรื่อยๆ
สอยไปเรื่อยๆ
คือตามข่าวเนี่ยเห็นว่ากัมพูชาส่งโดรนเข้ามา บางจุดเป็นกองบิน มีโดรนเนี่ยเกือบร้อยลำ
ใช่ใช่
เขาจะส่งเข้ามาทำอะไรอะ
มันก็อันหนึ่งก็เป็นเรื่องของของแน่นอนสำรวจพิกัดต่างๆจุดที่ตั้ง
จุดที่ตั้ง ทำทำไมคะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยเขารู้แล้วนี่ว่า กองบินเราอยู่ตรงไหน
ใช่
อันเนี้ยสิ่งที่เขาที่เขาคงต้องถ้าเกิดปะทะกันอีกทีเขาก็คงจะใช้พยายามใช้โดรน โดรนสไตล์คามิคาเซ่
อ่าโดนติดระเบิด
อาจจะ อาจจะ ลงสนามลงชน เอฟ สิบหก หรืออะไรก็ตามถ้าเรายังขึ้นไม่ทัน
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมฮะมันมันมีมันมี scenario หลาย scenario แต่ผมว่าทหารไทยรู้หมดแหละ
กัมพูชาทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เอ่อด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่มันประมาทไม่ได้
อืมก็จริงนะคะ
และอันที่สองเนี่ย เอ่อถึงแม้กัมพูชาทหารในเชิงวินัยหรือในเชิง การสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยของเราเป็นระบบกว่าเยอะ
ใช่
แต่ว่าอย่าลืมว่าการฐานกัมพูชาก็เป็นนักรบสไตล์กองโจร เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเวลาเขาสู้เขาก็เขาก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
ไม่ธรรมดา
ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ประมาทไม่ได้อย่าเรียกว่าเรียกว่าไอ้ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วแต่ประมาทไม่ได้กองทัพไทยผมว่าก็ไม่ประมาท
แต่ประมาทก็ไม่ได้ คืออย่าไปคิดว่าเขาไม่ได้มีเครื่องบินรบ
อย่าไปคิดว่ากองกำลังเขาด้อยกว่าแล้วเขาเขาจะรบไม่ชนะยืดเยื้อบางทีกับสงครามกองโจรเราอาจจะเหนื่อยกว่าด้วยซ้ำไป
อ่า อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเพราะล่าสุดกัมพูชารู้สึกว่าจะเล่นบทเหยื่อถึงขนาดกษัตริย์กัมพูชาเนี่ยออกมาประกาศว่าจะมอบอำนาจให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุมอำนาจกองทัพเพื่อปกป้องการรุกรานจากสยามเล่นบทเหยื่อแบบนี้มันถอดรหัสได้ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวมาเคลียร์กันแต่ว่าช่วงนี้ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นสินค้าได้ในช่วงอยู่ดีกิน
ฮะ